ประตูบานเปิดชุดนี้เป็นประตูหน้าบ้าน ดูจุดล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระบบ Multi-Point Lock ที่ล็อกรอบบานค่ะ การออกแบบก็แข็งแรงสวยงามค่ะ มีช่องกระจก ให้ความโล่งโปร่งนะคะ ขนาดกรอบหนาแข็งแรง ข้างในที่เราผลิตก็เสริมเหล็กทุกบาน แล้วก็มีชุดมือจับแล้วก็กุญแจค่ะ ชุดตัวบานพับนะคะ แข็งแรงรับกับประตูค่ะ ตรงนี้เป็นกันชนแม่เหล็กนะคะ ดูการใช้งานค่ะ ประตูชุดนี้จะมีช่องแสงข้างซ้ายและก็ขวานะคะ ก็ดูโปร่งสบายเข้ากับชุดประตูค่ะ สำหรับสีขาวนี่เรารับประกัน สิบ ปีนะคะ อุปกรณ์รับประกัน หนึ่ง ปี มีทีมช่างดูแลติดตั้ง แล้วก็ดูแลให้ฟรี หนึ่ง ปีหลังจากติดตั้งค่ะ บริการทั่วประเทศนะคะ ระบบล็อกแบบ Multi-Point Lock หรือล็อกหลายจุดที่บริษัทเราติดตั้งให้เนี่ยจะให้ความปลอดภัยจากการงัดแงะมากเลยนะคะ ต่างจากของท้องตลาดทั่วไปที่จะมีจุดเดียว คือตรงกรอนล็อกตรงกลางบานค่ะ ผลิตและติดตั้งโดยบริษัท LMK UPVC สองพันยี่สิบ จำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ